สำหรับขั้นตอนการเรียนคอร์สติวต่างๆของสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law เนี่ยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะยังงงสับสนว่าขั้นตอนในการเรียนนั้น หรือในการสมัครนั้นนะครับเป็นอย่างไรบ้างคลิปนี้สั้นๆครับมีคำตอบถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
เริ่มจาก step ที่หนึ่งก่อนนะครับให้ท่านนะครับเข้าเว็บของสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law ก่อนนะครับโดยท่านสามารถเข้าไปใน Google Chrome นะครับแล้วก็พิมพ์ใน Google ว่าสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law
หรือว่าจะเข้าเป็นเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ที่เราขึ้นให้ทางด้านหน้าจอนี้เลย
พอเข้าแล้วปุ๊บนะครับก็สมัครสมาชิกก่อนโดยในขั้นตอนนี้นะครับท่านจะต้องกรอกข้อมูลส่วนบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลอีเมลนะครับโดยในขั้นตอนนี้เนี่ยท่านจะต้องใช้บัตรประชาชนด้วยนะครับและที่สำคัญคือท่านจะต้องกรอกในส่วนของที่อยู่ด้วย
ทีนี้ค่ะในเรื่องของการกรอกที่อยู่นะคะ ที่อยู่ที่กรอกเนี่ยแนะนำให้กรอกเป็นที่อยู่ปัจจุบันที่ท่านอยู่นะคะ
อืม
เพราะถ้าสมมติว่าท่านเลือกวิธีการส่งเอกสารผ่านทางไปรษณีย์แบบนี้เราจะได้ยึดที่อยู่ที่ท่านกรอกมานะคะ
ครับผม อ่าท่านจะได้รับชีตติวเนี่ยไปยังสถานที่ที่อยู่ที่ถูกต้องแล้วก็จะได้ใช้เรียนเลยอย่างสะดวก
ใช่ ค่ะ
ถัดมานะครับหลังจากที่สมัครสมาชิกแล้วเรามาในขั้นตอนที่สองกันครับคือในขั้นตอนของการยืนยันตัวตนผ่านทางอีเมลครับซึ่งอีเมลก็คืออีเมลที่ท่านกรอกในขั้นตอนของการสมัครสมาชิกนั่นแหละเข้าไปยืนยันตนตรงนั้นนะครับเท่านี้ก็สำเร็จในขั้นตอนของการสมัครสมาชิกแบบสมบูรณ์แล้วครับ
เอาละค่ะ หลังจากที่ท่านยืนยันตัวตนอะไรเสร็จเรียบร้อยในอีเมลแล้วนะคะ ท่านก็เอาอีเมลที่ท่านสมัคร แล้วก็รหัสนั่นแหละมาเข้าสู่ระบบผ่านทางเว็บไซต์ของเราอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะก้าวเข้าสู่ขั้นตอนของการสมัครคอร์สติวแล้วค่ะ ท่านก็กดตัวเลือกที่บอกว่าคอร์สติว แล้วท่านก็เลือกเอาเลยว่าท่านอยากได้คอร์สไหน สมมติท่านสนใจในคอร์สเนติบัณฑิต ท่านก็กดคอร์สเนติบัณฑิต ทีนี้มันก็จะมีทั้งขาแพ่งแล้วก็ขาอาญาใช่ไหมคะ ถ้าสมมติท่านอยากจะลงแค่ขาแพ่งอย่างเดียวท่านก็กดหนึ่งทับเจ็ดขาแพ่ง อยากได้แค่ขาอาญา ก็กดหนึ่งทับเจ็ดขาอาญา แต่ถ้าจะให้แนะนำคอร์สยาวคุ้มกว่า คุ้มกว่าตรงไหน ถ้าสมมติถ้าท่านเลือกคอร์สยาวนะ
อืม
ท่านจะได้ทั้งหมดห้าคอร์สเลยคือคอร์สปูพื้นฐาน
อืม
คอร์สยาว คอร์สเขียนตอบ คอร์สอัปเดตฎีกา แล้วก็สุดท้ายเลยค่ะ คือคอร์สสรุปและเรียนได้ตลอดไม่มีการลบคลิปจนกว่าจะถึงวันสอบค่ะ
ติวสรุป
ถ้าท่านเลือกเรียบร้อยอยากลงสองขาเลย อยากลงทั้งขาแพ่ง แล้วก็อยากลงทั้งขาอาญา ท่านก็กดซื้อเพิ่มคุ้มกว่า หลังจากท่านกดไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้าไปในตะกร้า
ซึ่งราคาก็จะถูกกว่าการลงแยกขา
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะถ้าท่านลงทั้งสองขาพร้อมกันในส่วนของแพ่งกับอาญา
ใช่ ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นอะไรแบบนี้ ห้าจุดห้า หกจุดหก อะไรแบบนี้ค่ะ รอติดตามโปรโมชั่นท่านก็จะได้ราคาที่มันถูกลงไปอีก
หรือถ้าอยากจะคุ้มเข้าไปอีกนะครับสองขาไม่พอนะครับอยากจะลงเรียนทั้งสี่ขาเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ่งอาญาวิแพ่งแล้วก็วิอาญาสี่ขารวดเดียวก็ให้ลงในส่วนของคอร์สเหมาจบนะครับก็จะได้ราคาที่พอหารเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยถูกลงเข้าไปอีก
อืม โอเคค่ะ เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว คือขั้นตอนของการชำระเงินนั่นเองนะคะ ก็ง่ายๆ ท่านก็กดตรงตะกร้าสินค้า หลังจากนั้นปุ๊บ กดไปปุ๊บ ก็จะขึ้น คิว อาร์ code ให้ท่านสามารถสแกนจ่ายเงินได้เลยนะคะ
นอกจากวิธีการจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code นั้นท่านสามารถชำระผ่านบัตรเครดิตได้นะครับ กรณีที่ท่านต้องการชำระผ่านบัตรเครดิตนะครับ ท่านจะต้องมาชำระที่หน้าสถาบันติวกฎหมายโดยตรง
ถ้าหากว่าท่านสแกนจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ต้องทำการยืนยันการโอนเงินด้วยนะคะ
อืม
ก็ง่ายมากๆ ก็แค่แนบสลิปการโอนเงิน แล้วก็กรอกข้อมูลนิดหน่อยว่าท่านโอนผ่านบัญชีอะไรมาอ่าโอนวันที่เท่าไหร่ เวลาอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
ก็คือกรอกข้อมูลเลย ยึดข้อมูลจากใบสลิปโอนเงินนั่นแหละ นอกจากคอร์สเนติบัณฑิตนะคะ ก็ยังมีคอร์สอื่นอีกหลายคอร์สเลย ไม่ว่าจะเป็นการสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา อัยการผู้ช่วย หรือว่าคอร์สทนาย แล้วก็คอร์สนายร้อยตำรวจ รวมไปถึงการสอบราชการต่างๆ ก็เปิดให้ท่านด้วยเหมือนกันนะคะ
เหมือนเดิมครับ สามารถติดตามรายละเอียดได้ผ่านทางเว็บไซต์ Facebook ของสถาบัน หรือว่า ไลน์ Official ก็ได้ทั้งสิ้นนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของขั้นตอนการสมัครติวนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนเนี่ยเจอหน้าติวเตอร์นะครับจนกระทั่งไปจนถึงเข้าห้องสอบกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ ใช่
ก็สามารถทักมาถามแอดมินได้ผ่านทาง ไลน์ Official ของทางสถาบันนะครับ ก็จะมีการตอบจนถึงเที่ยงคืนนะครับของทุกๆวันเออนั่นเองนะครับ
ทุกวันถึงเที่ยงคืน
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการที่จะเข้าติวกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ